เฮ้ย นั่นมันพี่แสง เราจะไปล่อจับผีพรายเฮ้ยผีพรายแกว่งก่อนนะ
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย พี่แสง พี่แสง พี่แสง
เฮ้ยมาทำอะไรที่นี่พี่กุ๊กกุ๊ก
ต่อจากความเดิมคลิปที่แล้วนะคะที่พี่กุ๊กกุ๊กอะตามหาพี่แสงที่พี่แสงตกน้ำ
อ๋อที่อุบัติเหตุตกตกแพไปน่ะเหรอ
ใช่พี่แสงอะตกเรือแพ แล้วก็จมหายไปเลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ว่าแต่ว่าตอนนั้นน่ะพี่แสงพูดอะไรแปลกๆอยู่นะ
พูดอะไรแปลกๆคือยังไงเหรอคะ
พี่แสงบอกว่าเหมือนมีอะไรอ่ะ จับขาสะกิดขาไง
จับขา
เออ
สะกิดขา
พี่ทีแรกนึกว่าพี่กุ๊กกุ๊กอ่ะเอาตีนเขี่ยไง
เดี๋ยวนะ อะไรจะจับขาได้ล่ะนอกจากสัตว์น้ำอ่ะ
เฮ้ย ในป่าแถวนี้แล้วติดน้ำตกอ่ะ มันมีสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านเขา ยำเกรงกัน
อะไรเหรอคะ
ผีพรายน้ำ
ผีพราย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผีพรายเหรอ
อืม
พี่แสงบอกว่าเหมือนมีอะไรจับแล้วจู่ๆพี่แสงก็ตกเรือ
ใช่
พี่แสงถูกดึง
เออจังหวะนั้นน่ะกล้องจับภาพได้เหมือนถูกดึงขาลงไปเลยอะ
เฮ้ยก็เราอะเดินตามทวนน้ำมาตรงต้นน้ำเพราะเราก็คิดว่าพี่แสงอะจะมาอยู่ลอยเกยคออยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ย ว่าแต่แถวนี้อ่ะ มันเป็นร้านที่ร้างด้วยพี่กุ๊กกุ๊ก
ใช่ เป็นร้านร้างมากเลยค่ะตรงต้นน้ำอ่ะ
ดูดิ
โอ้ร้างมากเลยอ่ะ
เออ
เฮ้ยผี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 
ไหนไหน
ผีเสื้อนั่นน่ะ
อุ้ย ทำไมไม่เอาคำว่าเสื้อเร็วๆอ่ะพี่กุ๊กกุ๊ก
ก็มันเป็นผีเสื้อจริงๆอ่ะดูสิมีเป็นร้อยร้อยตัวเลยอ่ะ
ผีเสื้อเนี่ย ตามตำนานของคนเกาหลีอ่ะเคยเคยเห็นไหม
อ๋อ
ในหนังอ่ะจะเป็นวิญญาณของคนนะพี่กุ๊กกุ๊ก
วิญญาณของคนตาย
ใช่
เฮ้ยแสดงว่ามีคนน่ะที่ตายที่นี่หลายศพ
เฮ้ย
ร้านเลยเปิดไม่ได้
ข้างหน้ามีอะไรบางอย่างไม่รู้พี่กุ๊ก
อย่าเพิ่งพูดมากเราไปดูข้างหน้าดีกว่า
อืม
โอ้ยวัตเคอุ้ยเกือบตก
เฮ้ย
โอ้
พี่กุ๊กตรงนั้นน่ะเต็มเลยอ่ะ
โอ้ยดูดิน้ำแรงมากอะตรงต้นน้ำอะ
เฮ้ยมีบางอย่างแปลกด้วยพี่กุ๊ก
อะไรคะ ก็ไม่แปลกนี่คะอะไรอะ
แปลกสิดูดิมีแพลอยเกยอยู่ตั้งสองอันน่ะเหมือนเรืออับปางเลยอ่ะ
เรืออับปางเรือล่มแล้วมีคนจมหาย
โอ้ยดูดิจุดนี้ผีเสื้อก็เยอะพี่กุ๊ก
เฮ้ยงั้นเราอะอันตรายมากเลยเราอะบินโดรนหาพี่แสงดีกว่าเพราะน้ำอะมันดูเชี่ยวมากอะ
เออ ดูดูดิ
เฮ้ยถ้าตกไปโดนน้ำพัดตายได้เลยอะเฮ้ยบินโดรนดีกว่า
นั่นน่ะดิ อืม
A few moments later.
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะพี่กุ๊กบินโดรนแล้วขึ้นจากเหนือพื้นดินเฮ้ย เฮ้ยเจอเถาวัลย์ด้วยอะ
อืม
โอ้ยเฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวเราอะขอตั้งพิกัดก่อนนะว่าเราจะไปตรงน้ำ
อืม
เฮ้ยแม่น้ำนี่น้ำแรงมากเลย
ใช่
เฮ้ยตรงต้นน้ำเนี่ยน้ำแรงกว่าที่เราอะไปล่องแพ พายเรืออีกนะคะ
น่ากลัวด้วยอ่ะ
เฮ้ยดูดิดูดิเฮ้ยมีสะพานอยู่ตรงปลายสุดอะเฮ้ย
สะพาน
เฮ้ยน้ำเชี่ยวตรงนี้มากเลยอะถ้าพี่แสงอะไหลมาอะก็จะไหลมาตรงนี้
ขนาดแพยังอับปางเลย
โอ้แล้วก็จะติดอยู่ตรงนี้ แต่ก็ไม่มีใครนี่คะ
ฮะ
เฮ้ยตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่า
หึ
ดำๆอะหัวดำๆตรงเนี้ย
เฮ้ย
อ้าว ขอนไม้
โอ้ย
แต่ว่าวันนั้นน่ะ พี่แสงอะใส่เสื้อสีชมพู
อืม
เราต้องดูคนที่เสื้อสีชมพูแล้วหัวสี ทองโอเค
อืม
ไม่ใช่หัวดำไอ้นี่หัวดำไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยอะไรแวบๆอ่ะเฮ้ยหลอนมากเลยอ่ะ เฮ้ยหวังว่าพี่แสงจะปลอดภัยนะ
นั่นน่ะสิ
อ่ะทุกคนตอนนี้เราบินโดรนมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ
อืม
เฮ้ยไม่เจออะไรเลยอ่ะว่านผีโพงก็ไม่เจอ
อืม
โอ้ยต้นไม้เยอะมากเฮ้ยเดี๋ยวนะ อืมน้ำเฮ้ย
อะไรล่ะ
อะไรอ่ะ
เออ
อยู่ตรงมุมโดรน ใครใส่ชุดสีดำอ่ะ
เฮ้ย หรือเป็น ผีพาย
ผีพายเหรอ
ใช่
เฮ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะ เฮ้ยนั่นมันพี่แสง
เฮ้ย หรือว่าพี่แสงอ่ะจะถูกผีพายเปลี่ยนชุด
เฮ้ย หรือว่านี่คือวิญญาณพี่แสง
เฮ้ย
ทำไมอยู่กลางน้ำอ่ะเราเข้าไปช่วยดีไหม
ทำไมใส่ชุดดำด้วยอ่ะ
เดี๋ยวดูต่อไปหนึ่ง เฮ้ยพ่อดูดีๆ พี่แสงเหมือนโดนวิญญาณสีขาวดึง
อืม
เฮ้ยนั่นมันคือวิญญาณผีพายดึงพี่แสงไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอความช่วยเหลือแล้วเฮ้ยพี่แสงเห็นกุ๊กกุ๊กไหมกุ๊กกุ๊กบินอยู่ตรงนี้เฮ้ยพี่แสงหันมาดูแล้ว พี่แสงโบกมือ อยู่นี่กุ๊กกุ๊กอยู่นี่
แสดงว่าเป็นคน
เป็นพี่แสง
พี่แสงยังมีชีวิตอยู่ไง
พี่แสงยังมีชีวิตอยู่
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่เหมือนโดน วิญญาณสีขาวดึงไว้
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยวิญญาณสีขาวก็ดึงพี่แสงอ่ะจะดึงลงน้ำอีกแล้วว่ะ
อืม
เหมือนไม่ให้พี่แสงขอความช่วยเหลือ เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่คือวิญญาณผีพายจริงใช่ไหม
น่าจะใช่แล้วล่ะ
แล้วเราจะทำยังไงดีอ่ะ
เฮ้ยเคยได้ยินนะ ตามตำนานเขาว่าผีพายเนี่ยมันจะเอาคนที่อยู่ใกล้น้ำอ่ะไปอยู่ด้วย มันอยากได้ไงพี่กุ๊ก หรือว่ามันอาจจะหิว
หิว
ใช่
หิวเหรอ
ถ้าเรามีอะไรอ่ะ ไปแลกเปลี่ยนน่ะ
เปลี่ยน
มันอาจจะปล่อยตัวพี่แสงมาก็ได้
เอาเอาโดรนไปแลกเปลี่ยน
เว้ยไม่ใช่
อะอะไรอะคะ
ของกินไงของเซ่นไหว้ไง
ของกินเหรอ
เออ
อ๋อในรถมี ไก่ย่าง
เฮ้ยดีเลยอ่ะ ถ้า
เหรอ
อืม
โอโอเคโอเค ทุกคนตอนนี้นะคะเราจะไปล่อจับผีพราย
เฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่ ล่อผีพรายเพื่อปล่อยตัวพี่แสง
เอาของไปแลกเปลี่ยน
เอาเอาของไปแลกเปลี่ยนกับผีพรายที่จับตัวพี่แสงไปอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยน่องไก่มันเริ่มเลยเสียดายอ่ะ
เนี่ยเหรอ
หิวอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ของเล่นแพนด้า
เอ้า
เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เราหลอกเหรอ
อันนี้คือติดมาค่ะไม่ใช่ไม่ใช่นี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 ่
อืม เห็นแล้วหิวแล้วพี่กุ๊กกุ๊ก
ใช่นี่ก็คือไก่
เอ๊ะหรือมันอยากกินของสดๆพวกไก่ดิบอะไรเงี้ยเปล่า
เนื้อดิบอะไรเงี้ยเหรอโอ้ยไม่มีเอาแบบนี้ไปก่อนละกัน
เออ อืมแล้วแต่
เอา เอาเข้ามานะ
ใกล้ถึงยังพี่กุ๊กกุ๊ก
เออเอาตรงนี้ละค่ะ
อืม
เอาตรงนี้นะ
อืม
เฮ้ยผีพายแกว่งก่อนนะ
เฮ้ย
ผีพาย
เต็ม เต็มเต็ม
มือเดียวค่ะไม่เอาไก่ไปแล้ว
อืม
อยู่ไม่ได้แล้ว